ชายคนนี้กำลังจะลงจากรถ แต่มีผู้โดยสารขวางประตูหลังไว้ เขาจึงเดินไปทางด้านหน้า แต่ประตูหน้ากลับปิดสนิททันทีที่เขาหันหลังกลับ รถก็เริ่มเคลื่อนตัว หลังจากพยายามอยู่นาน ในที่สุดเขาก็ลงจากรถได้ ฝนก็เริ่มตก เขามองไปรอบๆ และโชคดีที่เจอร่ม แต่พบว่ามันหัก เขาจึงโยนร่มที่ไร้ประโยชน์ทิ้งไป แล้วตัดสินใจหลบใต้กันสาดซึ่งแน่นอนว่ามันหักเช่นกัน ณ จุดนี้ เขากางร่มที่หักแล้วเดินไปต่อ แต่สะดุดรองเท้าจึงหลุดไปข้างหนึ่ง เขาจึงขอร้องผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังอย่างสุภาพให้ส่งให้ แต่ด้วยความตกใจ เธอเตะมันออกไปไกลโดยไม่ตั้งใจ เมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาก็เผลอโดนร่มที่หักบาดมือ เขาโมโหตัวเองมาก ผู้หญิงคนเดิมคิดว่าเขาโกรธเธอ เรื่องรองเท้า เมื่อเห็นท่าทางโกรธของเขา เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์ทันที ชายคนนั้นเห็นประตูกำลังจะปิด จึงรีบเบียดเข้าไป แต่ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง ผู้หญิงเข้าใจผิดและลงมือทำร้ายเขาก่อนจะโยนเขาออกจากลิฟต์ ตอนนี้ชายคนนั้นใกล้จะระเบิดแล้ว ต่อมาเขานั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ ผู้หญิงคนนั้นโผล่มาอีกครั้ง เมื่อเธอเห็นเขา เธอรีบซ่อนตัวทันที คิดว่าเขาตามเธอมา เธอรีบไปที่เคาน์เตอร์เพื่อชำระเงิน แถมยังเตือนพนักงานเก็บเงินว่าชายคนนั้นอาจเป็นอันตราย ขณะเดียวกัน ชายคนนั้นเพิ่งพบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเขาไม่มีเครื่องปรุง เขาจึงไปที่เคาน์เตอร์เพื่อขอเครื่องปรุงใหม่ แต่พนักงานซึ่งได้รับคำเตือนจากผู้หญิงคนนั้นยังคงตื่นตัวอยู่ เขาจึงกลับไปนั่งที่เดิมและกินบะหมี่ธรรมดาอย่างหงุดหงิด น่าแปลกที่รสชาติของมันไม่ได้แย่อย่างที่คิด ขณะที่เขากำลังรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เขาก็เกิดอาการปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขารีบวิ่งไปหาแคชเชียร์ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน แต่แคชเชียร์ไม่ตอบ กลับจะใช้มือแตะสัญญาณเตือนฉุกเฉินแทน เขาจึงรีบวิ่งกลับบ้านอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาวิ่งตรงไปห้องน้ำแต่กลับพบพ่อนั่งอยู่บนโถส้วมอย่างใจเย็น แม่ของเขาคิดว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้น จึงถามไม่หยุดหย่อน เขากระวนกระวายเกินกว่าจะตอบ เพียงแต่อยากให้พ่อยอมสละห้องน้ำไป แต่เรื่องนี้ทำให้พ่อเกิดความสงสัย ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ท่ามกลางความวุ่นวาย ชายคนนี้กลับรู้สึกสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็ทรุดลงกับพื้นปล่อยโฮออกมาเป็นเวลานาน ราวกับว่าไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปแล้ว ชายคนนี้คือผู้ชายที่โชคร้ายที่สุดอย่างแท้จริง